ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งความอลังการของเชียงราย
ค่ะ เป็นศิลปะแบบเชียงรายสไตล์
ให้ดูเลยดีกว่า นี้เราก็จะเจอศิลปะแบบนี้อีกที่หนึ่งนะครับ ที่นี่เรียกว่าวัดห้วยปลากั้ง อยู่ในอำเภอเมืองนี่แหละนะ
คาดว่าต่อไปในอนาคตเวลาเราเล่าให้ลูกหลานฟังเราก็จะบอกว่า
เห็นเจ
นี่นะศิลปะแบบนี้เกิด
มันเกิดในยุคเรานี่แหละ
มันเกิดมาในยุค
เนี่ย อาจารย์เฉลิมชัยเป็นคนแบบพัฒนาขึ้นมาเนี่ย
แล้วก็
แล้วก็บรรดาลูกศิษย์ก็มา ตั้งวัดแต่ละที่นะ แล้วก็ใช้รูปแบบศิลปะแบบเดียวกัน อันนี้เป็นวัดห้วยปลากั้ง เห็นอุโบสถไหมเห็นลายเลยแบบว่า แบบ ลักษณะแบบที่อาจารย์เฉลิมชัยปั้นเลย
ใช่เป็นลายแบบแหลม
แล้วก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของเชียงรายไปแล้วด้วย ไปเข้าไปดูกัน
พอเห็นปุ๊บ
ขอพรเจ้าแม่กวนอิมที่นี่ครับ
ทำบุญสร้างเจ้าแม่กวนอิม200
มาดู มุมฝั่งนี้ก่อน จะเห็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะครับ ตรงนั้นนี่ เขาบอกว่าสามารถขึ้นไปด้านบนได้ด้วยนะฮะ ถ้าสังเกตที่หัวเจ้าแม่กวนอิมจะมีแบบหน้าต่างอะ เขาสร้างเหมือนแบบ
วัดนี้ปิด
มีตึกเป็นชั้นอยู่ด้านในมีลิฟต์อะ โอ้ แต่งชุดสวยเลยอะเท่อะ
สร้างโดยพระอาจารย์โชคนะครับเจ้าอาวาสที่นั่งอยู่ตรงนั้นที่ท่านได้เจอกันแล้วนะครับ ในข้างในก็ประดิษฐานเป็น อย่างที่เราเห็นนะครับเป็นเจ้าแม่กวนอิมไม้จันหอมนะครับ ไม้จันหอมนะฮะทำจากไม้จันหอม นำมาต่อกันนะครับ แล้วแกะสลักจากตรงนี้เลยนะครับ สูงประมาณ7 เมตรนะครับ
ร้านอาหารตรงนั้น เขียนว่าฟรีราดหน้า โอ้ไม่ อากาศแบบนี้น่ากินจังเลย
รถจะออกหรือยังอะคะไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม อ๋อข้างบนก็มีห้องน้ำงั้นขึ้นก่อนได้ไหม
เหรอ กว่าคนจะเต็มนั่งรอ
ต้องรอคนเต็มถึงออกปะคะไม่ต้องไม่รอ
อ๋อเหรอ ไปเลยครับ อ๋อมีรถไปส่งด้วยแหละ
ไปส่ง
เดี๋ยวเราจะขึ้นไป
ข้างบนนั้น
บนเจ้าแม่กวนอิม
ข้างบนเจ้าแม่กวนอิม
ราดหน้าเดี๋ยวฉันมา โอ้ ร้อนร้อน
ตลกจัง
เอาละครับลงก่อน ขอบคุณมากครับ มีตั๋วลิฟต์ด้วยครับคนละ20 บาทครับ Information ซื้อตั๋วตรงนู้น ตรงตู้ปะ คนละ20ปิด6 โมงเย็นเปิดตั้งแต่7 โมง 2 คนครับ ครับ ขึ้นลิฟต์ไปชั้นไหนเนี่ย เราต้องกด25เลยใช่ไหมอ๋อมีกดได้ปุ่มเดียว โอเคขอบคุณครับ บริการดีจังเลยคนที่นี่นี่ แต่งตัวดีบ่ริการดี
ใช ありがとうございます。ありがとうございます。
ครับถึงแล้วครับ ว้าวโห นี่พนักงานที่นี่เหรอเนี่ย แต่งตัวดีจัง อ๋อทางนี้เหรอครับ อ๋อ ต้องเดินขึ้นไปอีกนิดนึงชั้น26ชมฟรี โอ้ ว้าว โอ้โหมีลายปูนปั้นสวยนะ
ใช่ เดี๋ยวลงมาดูค่อยลงมาดูชั้นที่มีลิฟต์นะ
ชั้น 25 นี่ชั้น26ถึงแล้วอ๋อเขาปั้นแบบเดียวกันเลย โอ้โห โอ้เป็นลายปูนปั้นแบบ3 มิติขึ้นมาเลยอ่ะ เจ้าแม่กวนอิมทั้งนั้น
ใช่แต่ว่าข้างบนนี้
แล้วก็มังกร อ๋อจริงๆลิฟต์ก็โผล่ชั้นนี้นี่นะ
นี่ก็โผล่ชั้นนี้แหละ ชั้นเมื่อกี้ไง
ประตูมังกรอ๋อ ไหนดูวิวดีกว่า เฮ้ยตรงนี้เป็นตรงที่เป็นลูกตาเปล่า
ไม่แน่ใจ
นี่ฝั่งข้างหลังคือฝั่งที่เป็นเราเห็นหน้าต่างอ่ะ มีคนทำความสะอาดตลอดนะครับ นี่ดูวิวด้านนอกโอ้ยสวยมาก
ยังสร้างไม่เสร็จหรอกคะ ยังทำอยู่ยังทำอยู่ เห็นหมอกบนภูเขาเลย
เนี่ยที่จอยว่ามันจะขาวอยู่ตลอดได้ยังไง เขาก็ทำสะอาดสิ <laughs> เห็นดูวิวฝั่งนี้ปะ
โอ้โห
ตรงนี้เห็นไหมครับ
สวยจัง
โอ้เห็นทิวเขาเหมือนกัน ว้าวแล้วเห็นตัววัดด้านล่างครับ นี่เราขึ้นมา นี่มาดูตรงจุดตามังกรบ้าง นี่ที่คนดูเยอะๆโอ้ดูเพดานครับ นี่ทางนี้ ตามังกร อ๋อไม่ใช่ตามังกรเขาเรียกประตูมังกรเหรอ ว่าเราจะเห็นอะไรครับ วึบก็เห็นหน้าวัดนั่นเองนี่มันตาเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมเนี่ย อุ้ยเจอแพนด้า แพนด้า
แพนด้า
ฮัลโหลนี่เราอยู่บนเขาเหลียงซานใช่ไหมเนี่ย
แพนด้าแพนด้ามันน่ารัก
หิมะตก เจอตัวอะไรอ่ะ
แพนด้าเป็นผู้คนพบ
มันน่ารักอย่างนี้ นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
บ๊ายบาย
ลิฟต์มาแล้วบ๊ายบายไป เราไปดูราดหน้าหน่อยดีกว่าครับราดหน้าที่นี่เป็นเจหรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะเจนะ
มังสวิรัติอ่ะ
เออ แต่ น่าจะใช่อ่ะ
พี่หิวเหรอ
มัน กินอะไรร้อนๆมันก็ดีนะไม่ได้หิวมากหรอก แต่กินไว้ก่อน กินไว้ก่อนกินไว้ก่อนขอดู ดูสิ โอ้ นี่ครับบรรยากาศ ทุกคน มากินราดหน้าที่นี่โอ้น่าสนใจ อ๋อแล้วเขาก็ทำตรงนี้เลยครับ ก็นั่งกินตรงนี้ฮะ ว้าว
คนเริ่มเยอะ
เฮ้ย ลองไหม
ไปค่ะ
ลองเลยครับไปต่อคิว
ต้องไปต่อคิว
ถ้วยหยิบถ้วย จะเอาไหม
ค่ะ ด้วยค่ะ
เอาไหม
ค่ะเอาด้วยค่ะ
เอาด้วยนะ
ค่ะ เดี๋ยวเองจะตักเองก็ได้
โอเค
พี่บอยหิว หรือว่ากินเป็นกิมมิกเหรอ
เป็นกิมมิกเล็กๆนี่นิดเดียว
อันนี้เรียกว่าจริงจัง
อ๋อ ใส่ผักหน่อย กินน้อยเดียว หุยเป็นเจ แบบเจด้วย เราก็มาปรุงครับ นะครับเราก็ไปหาที่นั่งก่อนครับ เอาแล้วครับ โอเค